ฮัลโหล สวัสดีค่ะเร็วอยู่กับรายการ pitchpon gamer นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาอยู่กับ BB นะคะ และเรามาอยู่กับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Witch and Magic นะคะ เราจะถูกขังอยู่อย่างนี้นะคะ และ B ก็จะแบบ เดี๋ยวค่อยชวนคนอื่นมาเล่น B ขี้เกียจ B ก็ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เล่นมาสักพักหนึ่งก็สำรวจว่าแถวนี้เป็นยังไง บีได้เปลี่ยนชื่อรายการไปหน่อยนะคะ เพราะว่ามีคนใช้ชื่อแบบ เหมือนบีเยอะมาก บีก็เลยเปลี่ยน ถ้ามีซ้ำกันมันก็ไม่ได้สิ มันจะถือว่าลอกเลียนแบบม้าคสิทธิ์มีคสัตว์เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ อุ๊ย ลืมเปิดมอช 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 ไม่เอาเยอะดีกว่า เอาแค่นิดเดียว เกลียด monster ที่สุดในโลกเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเราต้องทำดาบนี่หว่า คือเดินไปเดินมา <laughs> เดินไปเดินมาอยู่ได้ เฮ้ย เราต้องมี torch นี่นะ torch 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 มอด torch มอด มอด <laughs> ไม่รู้หรอกว่าบีพูดอะไร คุณไม่มีวันรู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันใช้สิ่งที่เขา เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหมคะ อุ้ยเฉีย ตั้งปัดทอที่เต็มบ้านเต็มเมืองไปเลยไป เกลียดซอมบี้ กูเกลียด monster คลิปนี้มีคำหยาบนะคะ โปรดใช้จักรยานในการชน เพราะตอนนี้บีเล่นอยู่บนจักรยาน เดี๋ยว ไอ้ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย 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 อุ้ย สัตว์ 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 สัตว์นรกอยู่ในป่าไม้นี่ ขอใช้เวลาแป๊บนึงนะคะ ขออัพแสงก่อน ค่ะ ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ แป๊บ โอเค เมื่อกี้บีก็ ไปซื้อของให้ย่ามา เอ้ย มาปุ๊บแม่งซอมบี้มาเต็มเลย เดี๋ยวจัดการ creeper ก่อน มาค่ะพี่ มาค่ะพี่บี้ พี่ได้เหี้ย What the fuck What the salmon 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 เดี๋ยว อู้ หยิกหมอ หยิกฝอย หมอย ขัดหมอ โอ้หมูไปเกิดตรงนั้นทำไมช่วยด้วยช่วยด้วยตกจ้าช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยช่วยกันแล้วกันนะ เว้ยอุ้ย นี่ถ้าบีตกไปนี่บีกล้าร้องเพลงให้ฟังเลยนะ บีสาบานเลยถ้าบีตกไปนี่บีจะร้องเพลงให้ฟังเลย นั้นบีขอใช้เวลาในการเก็บของสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค บี